สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ที วี ทุกคนครับ วันนี้พบกับ สาม Gaming Notebook Core i ห้า Skylake Quad Core ตัวแรงในราคาสบายๆดีกว่า อันแรกเป็น msi จี พี หกสองหก คิว เอฟ สี่เก้าเจ็ด ที เอช Leopard Pro เด่นมากในเรื่องของความคุ้มค่าต่อสเปคครับ โดยจอเทพ Full เอช ดี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พิกเซล แรมมาตรฐานใหม่ ดี ดี อาร์ สี่ สี่ กิกะไบต์ ซี พี ยู แจ่มๆ อย่าง Core i ห้า หกสามศูนย์ศูนย์ เอช คิว ที่แรงเทียบได้กับ ไอ เจ็ด Gen สาม นะฮะ แต่เรียกได้ว่าประหยัดไฟกว่ามากๆ บนการ์ดจอระดับเริ่มต้นในสายเกมมิ่งอย่าง GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าห้าศูนย์ เอ็ม สามารถเล่นเกมได้ดีพอประมาณครับ แต่อาจจะปรับภาพสุดได้ไม่มากนัก เนื่องจากข้อจำกัดในเรื่องของสเปคนั่นเอง แต่ราคาไม่ถึง สามหมื่น บาทก็ถือว่าคุ้มค่านะฮะ ตัวที่ สอง เป็น msi จี พี หกสองหก คิว เอฟ สี่เก้าหก ที เอช Leopard Pro โดยสเปคและฟีเจอร์ต่างๆ แทบจะมีเหมือนๆกันหมดกับตัวก่อนครับ ยกเว้นอยู่เรื่องเดียวครับ นั่นก็คือการ์ดจอ โดยติดตั้งการ์ดจอระดับ gaming grade ตัวกลางยอดนิยมอย่าง GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม มาให้ บวกกับ Core i ห้า หกสามศูนย์ศูนย์ เอช คิว ปรับภาพในเกมได้แบบลื่นๆระดับ High ได้สบายๆ โดยในงาน Commart สองพันสิบหก เชื่อว่าของแถมของทั้งสองตัวนี่มีทั้งเสื้อแรมและอาจจะมีเกมดีๆแถมให้ด้วยนะฮะ ต่อมาก็เป็น Dell Inspiron เจ็ดห้าห้าเก้า ดับเบิลยู ห้าหกศูนย์หกสองหก ที เอช จอแสดงผล สิบห้าจุดหก นิ้ว ไอ พี เอส ที่น่าสนใจสุด พ่วงการ์ดจออย่าง GeForce จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ เอ็ม ดี ดี อาร์ ห้า พอมีการรับประกันหลังการขายครับ รับเครื่องซ่อมถึงบ้านที่ดีมากๆถึง สาม ปีเต็ม นอกจากนี้ Windows สิบ แท้ก็มาให้พร้อมๆกันครับ เรียกได้ว่าโดนใจสุดๆ ในราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Commart Connect สองพันสิบหก ก็ไปจับจ่ายใช้สอยกันครับ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคมนี้ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่มนะ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ อย่าลืมกด Subscribe NotebookSPEC ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ